No no my darling ooh no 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 darling
พี่หวีไม่ได้ห่วงใครเลย เพราะแต่ละคนก็คือโพสเก่งแฟชั่นกันอยู่แล้ว nisa เพิ่งโดนผัวทิ้งมา
เพราะว่า
อมไม่สุด อมไม่สุด
คือ
พี่นัทเราได้ข่าวว่ามีเสียเลี้ยง
ไปไหนไม่ได้เพราะตรงนี้ตลอด
สมัยเคเบิลน่ะเสียไปนั่งรออยู่เลยพาไปร้านนวดที่บิ๊กซี
ว้าว
เสียชื่ออะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
พี่ปิงดูนะระบบว่าวันนี้ใครลงเร็วสุด
มา
เราเล่น มา
เดี๋ยวจะมาลุ้นว่า
เริ่ม
ใครจะลงเร็วสุด
Uncut มาพี่หมวยมันจะดูไม่ดีหรือเปล่าคะคุณแม่
เราเป็นนักศึกษาแบบ
รุ่นพี่ปีเกิน
รุ่นพี่ปีลึกแก่แล้วดีดอกอะไรโอ๊ยสามสามให้มันใส่ชุดนักศึกษาอาย
อันนี้ถูก
พี่ปิงดูเป็นไงหนูดูแบบว่าก้านแก้วอย่างของพี่ปิง
ใช่ได้ค่ะกันถามการกล้วย
คือบทวันนี้หนูเป็นอะไรคะพี่หมวย
นักศึกษาฝึกหัด
เอางี้ถามคนเดียว
ลูกอ่ะ
หน้าไหมคะกะทิ
ไม่ให้หนูแม่นะนะ
อ้าวเคยได้ยินคำว่า
แม่ไอ้แม่
อ่ะแล้ววันนี้หนูแต่งเป็นอะไรคะ
summer ไปทะเลลุกใกล้ๆกันไงนี่ไงเห็นไหมก็ผูกเอวเนี่ยนักศึกษาแบบไปทะเลเห็นไหม
ไม่เดี๋ยวนี้เขาก็ให้นักศึกษาที่ท้องแล้วไปเรียนได้นึกออกปะ
อยู่เฉยๆ
ไม่ทำไมกระโปรงโด
ไม่ใช่กระโปรงดอกค่ะคุย
น่าจะกลวย
อีหมวยบอกอยู่เฉย
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูอ๋อยังไม่เสร็จยังใส่แต่หูไม่เสร็จ
อยู่เฉยๆดิอีหมวยก็เล่น
แล้วพี่ปิงเล่นเป็นอะไรคะ
เล่นไปแล้วค่ะ วันนี้เป็นแดนเซอร์ของพี่ยุ้ยแล้วก็
ถึง
สวยมาก
อ่ะแต่ระหว่างที่ทุกคนดู vlog เนี้ยแสดงว่า MV พี่มิกปล่อยแล้วนะคะ ก็ไปดู MV เต็มของพี่มิกด้วยกับเพลง
ฟ้ารักพ่อค่ะ
No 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 อ่ะเดี๋ยวมาดูว่ามีใครบ้างดูเป็นใครคะ
หนูเป็นกะหรี่ตัวแม่ อยู่ในช่วงของพี่อยู่ยัดเยอะให้มาดูระบบนะคะ
แล้ววันนี้เมย่าไม่ใส่วิกเพราะว่า
พี่นัทมา
ทำไม
พี่นัทชอบไม่ให้ใส่ถ้าใส่แล้วพี่นัท
บวชพี่สาวชอบบวชพวกน้องสาว
ไม่เอาแล้วทำไมฟ้าไม่ถอดวิก
สีผมหนูก็แอบเหมือนวิกอยู่นะ
แล้วมีฝรั่งใหญ่มาด้วย
Hi there. I got my real hair.
สำเนียงรสมาก you know แซ่บอีหลีเด้อ กูต้องแบบอะไรสไตล์นี้
อะไรอีเฟลใส่วิกทำไมนะ
อ้าวแม่เป็น mermaid
โอเคอ่ะเดี๋ยวพาไปดูเจ้าของ MV ดีกว่าว่าเขาอยู่ไหนกันบ้างนะฮะมาอุ้ย uncut เกิน พี่มิก
จริงเหรอ
โอ้โห
เอาชนชนแล้ว
อ้าวบอกแล้วว่าเวลาเจอกล้องชนกล้องให้ทำไงขู่กันว่า กูลงก่อนกูลงก่อนเอาดิมึงถ่ายกูถ่ายเอาดิมึงถ่ายกูถ่ายเอาดิ
กูลงก่อนนะคะมีผู้ของกูก่อนบอกว่าจะให้ดูช่องกูก่อนนะ
เอาดิมึงถ่ายกูถ่าย
มาดิเอาดิ
มึงถ่ายกูดิเอาดิมาดิ
มึงก็จะถ่ายมาดิ
กูต้องลงก่อน
นี่ไงโปรโมทเพลงเร็วพี่มิกมา
ฝากดู MV ด้วยนะคะฟ้ารักพ่อนะคะที่เป็น MV ที่รวมสังคายนาญาติทั้งหมดเลยที่ เลิศมากเลยค่ะ
คือเอางี้พี่มิกพูดน้อยเพราะว่าไม่มีแรงละ
ระบบรวน
มาตั้งแต่กี่โมงวันนี้
ตี 5อีสัตว์
ได้กินข้าวบ้างยังเนี่ย
น้องไก่ยีอุ้มกับน้ำพริกประมาณข้าวเหนียวประมาณ5ก้อน
ซูปเลยอีดอก
ดีแล้วเดี๋ยวรอบหน้าจริงๆอ่ะถ้ามานานขนาดเนี้ยกูจะตั้งหม้อก๋วยเตี๋ยวให้
กูไม่ได้กินค่ะกูเดินไปพุ่มกลับบอกว่าไปแต่งตัวก่อน กูเลยบอกว่ากูจ้างมึงนะ กูไม่ได้พักเลยอ่ะ
แต่ MV พี่มิกเปลี่ยนทั้งหมด6ลุคด้วยกันนะฮะไม่มีผมจริงเลยสักลุคคือใส่วิกหมดเลยอ่ะ
ใช่
เราเน้นหนุ่ยอยู่แล้ว
มันเน้นไว แล้วก็เน้นอักเสบด้วยอีโตลอกเล็บกูฉีกไปแล้ว
คนเน้นล็อกเอา feel คุณแม่เน้นล็อกเอา feel
ผมลุกผมหน้ากูหายหมดละ
แต่วันนี้พี่มิกเชิญเพื่อนทั้งหมดมานะเดี๋ยวพาไปดูว่ามีใครบ้างอ่ะพี่ใบหมอนเล่นเป็นอะไรคะวันนี้
มาเป็นแม่ครัวค่ะ ทีมแม่ครัว
ทีมแม่ครัว
จบพี่วีเล่นเป็นอะไรคะวันนี้
เล่นไปในนี้โหมองให้มองกล้องไหนดิ
ไม่เป็นไรภาพรวม
เล่นเป็นป๋า
เล่นป๋าแก
ป๋าเมีย
ป๋าเมียอีกล้อง
เลย
ป๋าเมียอีกล้อง
มาหาอีกล้อง
แล้วหล่อนนะ
ตามแฟนมาทำงาน
พาไปดูความรักของลูกก้าวหน่อยดีกว่าคนนี้ป้าคนนี้ความรักก้าวป้าชื่ออะไรคะ อุ้ยพี่โอ๊ต พี่โอ๊ตอุ้ยพี่โอ๊ตน่ากินอ่ะ อุ้ยขอบกางเกงใน อันนี้ป้าความรักมึง
กล้ามปูนะคะเทสเบอร์
จริงออกแนวไทยบ้านนิดนึงอ่ะชอบมาก เฮ้ยคนมันเยอะจังวะวันเนี้ย
อุ้ยพี่นัทเรียนที่ไหนคะเนี่ย
คณะอะไร
เรียนคณะอะไรคะหนู
หัวชานึกไม่ออกเอาที่มันตลกอ่ะต้องพูดอะไรๆอ่ะไหนเทรนหน่อยสมมติจะให้มันตลกต้องพูดว่าคณะอะไร
เร็ว คณะหมูกรอบอ้าวแย่งกูไปแล้ว เหมือนกันคณะหมูกรอบ
อ้าวเอใครคณะอ้าวอีนี้ไม่ใช่ลิปอิด
ลิปอิดรุ่นใหม่กำลังจะวางขายในกลุ่ม
เร็วๆนี้รอติดตามเลย
ไม่กูเจ้าของแบรนด์กูยังไม่เคยเห็นแพ็กเกจนี้เลยนะคะ
อาจจะไม่รู้แล้วจะแล้วคุณเก็บส่งมาให้หนูก่อนนะคะ
อ้าวเดี๋ยวกลับไปเราเลิกเปลี่ยนใช้ที่ลบเครื่องสำอางแล้วก็แป้งฝุ่นเราเปลี่ยนแล้ว
ก็มันไม่มีกลอส
ก็มันขาดตลาดนะ
กูยังไม่ใช้ก๊อสมาหลายเดือนแล้วเนี่ยกูก็รอ
จะใช้ก๊อสสุดเลยค่ะตอนนี้
อาสุต้องเรียนคณะอะไรคณะอะไร
แพทย์
แพทยา
ถูก มุกนี้ได้
เอาพวกในแก๊งเราไอ้แคร์ใส่ชุดนักศึกษาขึ้นสุดนะ
ใช่ไง
จริงเอาหล่อนจะพูดเรื่องจริง
นะแล้วด่าความคิดใส่ชิงเอวสูง
ไม่นั่งรถมา
อุ้ยพี่หมวยหนูไม่พอจะเอาเสื้อเข้าอีกรู้สึกว่ายังไม่ยุ่ย
ไม่แล้วพี่นัทเรียนคณะอะไรหัวกระเซิงกันนะ
ก็คิดว่าสระใดเบาๆพอก็ไม่คิดว่าโอ้โหนี่ก็รีดตรง
รีดตรง
เหมือนอุ้มเลย
เฮ้ย
นี่คือมิวสิกวิดีโอนะเว้ยไม่ใช่ไลฟ์สดธรรมดา
อะไรอ่ะ
พี่นัทไม่เต็มที่ไง
เอาพี่กูไปแต่งหน้าก่อนปะ
หรือจะต้องเพิ่มเติมใหม่เอาใหม่
ทั้งหมด
อุ้ยพอมาข้างหน้าสวยถูก
น้อง เอกชนเวอร์ไม่เราโตจนเรียนมหาลัยทำไมแอบไปซอยผมในห้องน้ำ
โลกเนี้ยยุคเนี้ย2023กำลังเข้า2024ทุกคนต้องต่อ hairpiece มันก็ใส่วิกแล้วผมจริงคือโดนมองหาว่าผมบาง
ใช่
คือหนูมองว่าซอยผมจัด
ซอยผมจัดเด็กมหาลัยเด็กเสียเนี่ยแบบทรงนี้เลย
ไอ้พวกแกมีประสบการณ์เสียเลี้ยงไหม
มี
ของฉันเป็นว่า ตัวเองก็จะมีสุดแต่ว่าถาม
พี่นัทเราได้ข่าวว่ามีเสียเลี้ยง
ไปไหนไม่ได้มาตุนตลอด
สมัยเคเบิลน่ะเสียไปนั่งรออยู่เลยพาไปร้านนวดที่บิ๊กซี
ว้าว
ชื่ออะไรเดี๋ยวเล่า
อีนี่เฮียนะ
บิ๊กซี83ป้าลาดพร้าว83
ถ้าไม่ตอบจะเป็นคนจะคิดว่ามีจริงนะ
ไม่คือกำลังคิดว่าตอบไงให้มันตลก
อ๋อไม่ต้องตลกเราพี่นาบอกเสมอว่าเราไม่ต้องตลกก็ได้
แต่อยากตลกบ้าง
มันยากตลกมันไม่ได้เรื่องง่ายๆนะคะกว่าจะมีวันนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
อ่ะแต่วันนี้ยังไม่มีซีนเลยมา
หนูไม่มีเสีย
ขอดู outfit วันนี้หน่อยว้าว มหาลัยมาก
ลูก
คือเพิ่งรู้ว่าทุกคน adapt ชุดกันหมดเลย
เขาสั่งตัดคนเดียวตอนนี้
ทุกคนกระจายข่าว
ก็ยายตูนเขาขู่ในกลุ่มว่าเขามี accessory ที่สั่งตัดไปเมื่อคืน
ทุกคนมันชุดนักศึกษาแบบแฟร์อื่นหลองหล่อนก็มีนี่
โซ
เฮ้ย
โซเสน่หาไงซูเลก้าไง
แล้วเราที่มานักศึกษาจริงก็คือหง่อมเลย
ไม่
ที่ด้วยตัวเองแบบเซ็กเอฟเพียวใน
ตัวไม่สัตว์พี่นันไม่ใช่แอปเปิ้ล
พี่นัทพี่วิเลสสวยขนาดนี้
พี่นัทสู้ด้วยหน้าตาหนูต้องสู้ด้วยแฟชั่นกัน
ไม่แล้วผิวดีขนาดนี้กินอะไรล่ะ
มีอะไรแนะนำไหม
ลิปอิดรุ่นใหม่
กินลิปเข้าไปเลยเหรอ
เนี่ย uncut ปารอดูฉากถ่าย
เอากระเป๋าเอามานี่
คืนด้วยกระเป๋าคืนด้วย
อันนี้คือขโมย
จุกจะอะไร What's in my bag มาดูหรอกระเป๋าใครมีอะไรบ้างอ่ะมาขอดูก่อนมีอะไรมั่งอย่างแรกกระจก นี่ไม่มีลิปกูเลยนะอี
พี่นัทเขาเพิ่งเคลียร์กระเป๋า
แล้วอันนี้หนูเอาไว้ใส่อะไร
เคลียร์ออก
เปลี่ยนมาใหม่ card holder
แล้วหนูจะเก็บนี้ไว้ทำไม
ทุกอย่างมันเพิ่งเอาออกเอาเข้าเมื่อกี้ก่อนจะมา
มันเพิ่งไปซื้อโทรศัพท์มาเมื่อกี้
อันนี้อะไรคะไอ้แคร์อุ้ย20
มีเงินสดนะคะ
อย่ามีพิรุธ
เอาการช่วยหยิบออกหยิบเข้าไง
อันนี้หนูเป็นอะไรลูก
มีทุกอย่างเลยอ่ะ
เจอแล้ว
ทำดำค่ะ
ช่างผมฝากไว้
ใช่
ไม่ตัวจริงมึงหัวโปกไม่ใช่หรอ
พี่นัทเป็นภาพไหนมา
นี่ผมจริงหมดเลยนะคะ
ตีนนะคะเอกชัย
และสุดท้าย
ไม่ได้เพราะว่าเป็นรุ่นเก่า
ไม่เราใช้จริงอ่ะสีล้อหมดเลยอ่ะ
พี่นัทอันนี้จริงๆรุ่น demo ด้วยซ้ำตั้งแต่พี่นัทให้มาตอนที่เราไปประชุมที่คามา
อ๋อ
ฮะ
ใครๆก็ใช้ลิป
ไหนลูกตูนกระเป๋าอยู่ไหนลูกตูน
ไม่เอามาดิเอามาดิ
เอานี้
อ้าว
นี่ไงนี่มี
โหนี่เอาจริงพวกมึงเพื่อนกูจริงปะเนี่ย
อ้าวพี่นัทนี่ไง
No, no, my darling, ooh, no, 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 darling.
อันนี้เป็นซีนนักศึกษานะคะ ในฟ้ารักพ่อก็คือจะไม่ถ่ายให้ดูเยอะนะคะ ไปดูใน MV นะจ๊ะ
No, no, darling,
จะเป็นนางงามแล้วไง
อ๋อเราจะลงที่ฟ้า แล้วรู้ไหม ใครเป็นกรรมการจำได้ไหมทำอะไรกับแม่ไว้บ้าง
ตกเรือ จากแค้นนั้นถึงตอนนี้เลยเหรอแต่จะรู้
พร้อมไหม Are you ready to do this?
I'm ready to do that.
เออ
เขาบอกว่าอาจจะเป็นนางงามที่ตัวเตี้ยที่สุดแล้วก็ plus size
นี่ก็คิดถึงมงเลยเหรอ
ใช่
ไม่เผื่อใจ
ไม่เผื่อยังไงก็มงได้
กูจะปอบมันยังไงดีวะเนี่ยออร่านางเอกมากผมขยับตลอดเวลาทำอะไรอีก เฮ้ย ไฟดาราไปด้วยเหรอ
แบบใหม่
ไฟดารา
อยู่ตรงไหนก็มีออร่าเห็นไหมเนี่ย
No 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 เฮ้ยเอางี้สมมติถ้าแกมีเสียเลี้ยงฉันว่าต่ำๆเดือนละ50,000
น้อยไปปะหนูกินเยอะนะ
เด็กมหาลัยจะเอากี่บาทเลยเหรอ
ก็ได้ก็ได้
นึกภาพถ้าเราเป็นเสี่ยดิเราจะจ่ายเกิน50,000เราจะจ่ายไหวเหรอ
ไม่ลองถามเสี่ยดูเอาเสี่ยจ่ายไหมครับ
เสี่ยปิง
ถ้าจะเลี้ยงน้องเอิร์ธจริงๆเนาะก็เดือนละ300,000
เห็นไหมล่ะพี่ปิงเลี้ยงไหว
นี่อีมิกนะคะเข้าฉากแล้วนี่มิกสวยมากถ้าแกมีเสียเลี้ยงจะว่าได้เดือนกี่บาท
3,500เอาแค่ค่าเช่าหอพอไม่เอาเยอะ
หนูเท่านี้ 3,500 เลยเหรอ
ไม่เป็นไร 3,500 เน้นคุยออนไลน์ ตบออนไลน์ไงจะแตกชู2 นิ้ว 3,500 พอจ้ะแม่หวังเยอะ
อาจจะเคยเลี้ยงเด็กปะ
เคย
เป็นไง
เดือนละ500เองเด็กม.2
อีมิกสวยนะดูดิสวย มาก
ฉีกขาฉีกขา
สวยมากเลยอ่ะ เอออุ้ยน่ามากอีมิกมาก เออ
แห้งเลยอมจนหมดแห้งบอกกล้อง เออ อมลึกๆเป็นกระเทยจริงปะเนี่ย
แม่ปกติอะคุมพี่มีคนเดียวยากไหม
ไม่ยาก
แล้วพอมีฮิวหวี
พี่หวีไม่ได้ห่วงใครเลยเพราะแต่ละคนก็คือโพสเก่งแฟชั่นกันอยู่แล้ว แต่ว่าอันเนี้ยมันคือแบบ MV มันต้องยั่วมากๆไงแล้วเรารู้เลยว่าnisa เพิ่งโดนผัวทิ้งมา
เพราะว่า
อมไม่สุด อมไม่สุด
คือไม่ได้ตามบีบหรอ
ใช่ไม่ได้ตามบีบเราเลยต้องมาบีบว่ามันจริงๆอ่ะคอเรามันมหัศจรรย์มากนะเว้ย
เอ้ย
มันสามารถพาไปเที่ยวได้ถึงตรงนี้ได้เลย
<laughs> เราแม่พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้
พาไปเที่ยว
คือพี่นัทเหมือนไม่เคยมีผัวหรอแม่
อันนี้ทุเรศกว่าอมสุดอีก
<laughs> แม่
ดูน้องเอิร์กนี่น่ารักมาก ดูดิดูน้องเอิร์กเอ้ยน้องเอิร์กรู้ตัวแล้วน้องเอิร์กรู้ตัวแล้วเราจะถ่ายดิ
โอ้
น้องเอิร์กดิ
เอ้า
หลับปะ
<laughs>
ใช่ปะ
เฮีย
ทีนี้คือลุยมากตั้งแต่กี่โมง
ตีห้า
ตอนนี้กำลังจะ5 ทุ่ม
หรอ
ใช่
ยังไม่รู้ตะวันเลย
กระเทยเล่ามันก็บวกไปชั่วโมงสองชั่วโมง
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ เพลงหน้านะคะ ใครอยากฟังพี่นัทนะคะก็ไปคอมเมนต์พี่นัทเยอะๆนะคะเพราะพี่นัทจะออกเพลง
ทาดา อ่ะพี่บิ๊ก teaser ท่อนหนึ่ง
รถเหรอทาดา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 
ทาดา
อุ้ยยังไม่ออกร้องได้หมดเลยทั้งกอง
ติดหูมากพี่นัท
มึงเก่งเกินคนอะ
เก่งมาก
แต่งเพลงเต้น และสำคัญสวยน่ามาก
ที่จุดมัน
จริงอันนี้เรื่องจริง อวยเพื่อนหน่อยเร็ว
โอ้โหใส่ตรงใส่ตา
เนาะ
เป็นเขาได้ไปรอเต้นอีกหลายรอบเลยเนี่ยวันนี้ยังไม่ได้ตรง
นิสาสัก5 รอบแต่ถ้าเต้น
รอบเดียวผ่านเลย
เอออวยพี่มิกหน่อย
เซ็กซี่มาก
ขอให้100 ล้านวิวพี่มิก
ได้แน่นอน มีเต็มเลยเนี่ยกองเชียร์เนี่ย
เออ
นี้แหละจะนำเงินมาสู่กระเป๋าพี่มิกอย่างล้นหลาม
ทีนี้เต้นแบบเมื่อกี้เราถ่ายจริงแล้วมา
เมื่อกี้ถ่ายจบแล้วเมื่อกี้หลอกแล้ว จบค่ะ จริงๆ MV นี้นางลงทุนมากเลยนะ เห็นว่าอีมิกลงเงินไปกี่บาท
ก็เกือบล้านแล้วอัลบั้มเนี่ยน่าหนูว่าล้านแล้วเผลอๆ
แล้วความมั่นออกมาเท่าไหร่บ้าง
5กับ6
ล้าน
ล้าน
โอ้โห
แล้วเหลืออีก7เพลงกำลังรอสปอนเซอร์ลง
คือเพลงนี้เป็น demo
เป็นตัวแรกที่เปิดดีกว่าในอัลบั้มทั้งหมดมีทั้งหมด9เพลงมั้ง
MV ละ 5-6 แสนโอ้โหเอ้ย 5-6 ล้าน
ล้านล้าน